กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนา ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือน ประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ เช่นเคยนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่าน ทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ เรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุผังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยละลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่คำนวณวันเดือนปีเกิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะคำนวณเวลาตกฟากสถานที่เกิด วันเดือนปีเกิดเรียบร้อยแล้วเนี่ย และทราบว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีมีน สามารถเข้ามารับชมคลิปนี้ได้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะนะเดี๋ยวดูซิไพ่ใบแรกบอกอะไรนะคะ โอ้โหพญาราชสีห์ ตัวของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยในเดือนตุลาคมนี้นะคะ มีความเป็นผู้นำสูงนะ แถมซ้ำเนี่ยประสบการณ์ดีๆในชีวิตของตัวท่านเอง สามารถที่จะ มานำมานะคะนำมาใช้ในการนำองค์ความรู้ โดยการนำความรู้นำความสามารถต่างๆของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยออกไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลนะในไพ่บอกเลยนะพญาราชสีห์เนี่ยยืนอยู่บนหน้าผาท่านผู้ชมเห็นไหมยิ่งอยู่สูงยิ่งเห็นอะไรเยอะ ดังนั้นในเดือนนี้ สิ่งใดก็ตามที่ชาวลัคนาราศีมีนเข้าไปสัมผัสเข้าไปพบเข้าไปเจอตัวท่านเองมีเขาเรียกว่ามีความเข้าใจอะกับสิ่งนั้นนะมองเห็นแล้วรู้แล้ว และเป็นผู้ที่สามารถวางแผนเตรียมการได้รับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้นะเห็นไหมโอ้โหไพ่เขาชัดเจนนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน นอกจากตัวท่านจะได้รับความรักใคร่เมตตาปราณีจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะคะ ตัวท่านเองก็ยังสามารถที่จะ นำพาชีวิตของตัวท่านเองไปถึงฝั่งฝันได้อย่างมีคุณภาพด้วยค่ะนะต่อมาท่านผู้ชมมารับชมกันต่อนะ ว่าไพ่พรหมยานบอกอะไรอีกนะคะ โอ้โห นี่เขาบอกว่าไม่ให้ไปยึดติดกับความล้มเหลวไม่ให้ไปยึดติดกับคำว่า หนี้สินไม่ให้ไปยึดติดกับสิ่งที่เป็นแนวเรื่องลบๆอะเกี่ยวกับในด้านของการเงินน่ะแล้วไม่ให้ไปฝังใจว่าคนรวยนิสัยไม่ดีคนรวยไม่ดีอย่างนั้นไม่รวยไม่ดีอย่างโน้นอะไรเงี้ยไม่ให้ตัดทิ้งไปจากชีวิตได้เลยนะให้เปลี่ยนทัศนคติใหม่ตามหน้าไพ่นะคะให้เปลี่ยนเป็นว่า ตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความสามารถในการที่จะสร้างในด้านของความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จเนี่ยให้เกิดขึ้นกับตัวท่านเองได้ และบางท่านยังยึดติดกันในด้านของความล้มเหลวความผิดพลาดต่างๆให้ลืมไปได้เลยนะคะให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ดังคำสั่งสอนนะคะของสมเด็จสัมมาสัมพระพุทธเจ้า พระองค์เนี่ยท่านไม่ให้เราเนี่ยยึดติดอยู่ในอดีต นะ และไม่ให้เราฟุ้งอยู่กับอนาคตจนเกินไปให้เราอยู่กับปัจจุบันค่ะท่านผู้ชมนะบางท่านเนี่ยอยู่กับอดีตกับความผิดหวังผิดพลาด จนคิดว่าชีวิตจะต้องเป็นไปอย่างนั้นตลอดชีวิตไหมนะคะแม้กระทั่งคนที่เป็นหนี้คุณก็ไม่ได้เป็นหนี้ใครไปตลอดชีวิตนะคะชีวิตของคุณอาจจะเกิดข้อผิดพลาดแต่เป็นข้อผิดพลาดเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นมันไม่ได้เป็นไปตลอดชีวิตนะคุณนะเห็นไหมดังนั้นเนี่ยอย่าไปยึดติดอะไรที่บั่นทอนจิตใจบั่นทอนชีวิตของคุณ อย่าไปให้ใครเนี่ยนำตะปูมาตอกชีวิตของคุณชีวิตเป็นของคุณนะคะ ออกมาจากตรงนั้นออกมาจากจุดความที่ทำให้คุณรู้สึกไม่แฮปปี้ออกมาจากตรงนั้นนะคะ นะโดยนำองค์ความรู้นำวิชาความรู้นำความสามารถนี่แหละมาเปลี่ยน เรื่องราว ในอดีตให้เป็นเรื่องราวที่สวยงามในปัจจุบันอยู่กับปัจจุบัน นะคะ ทุกๆเช้านะให้กล่าวคำขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์กล่าวคำขอบคุณ ครูบาอาจารย์กล่าวคำขอบคุณคุณพ่อคุณแม่กล่าวคำขอบคุณ air condition กล่าวคำขอบคุณพัดลมกล่าวคำขอบคุณบ้านกล่าวขอบคุณสิ่งดีๆในทุกเช้าให้ พูดในสิ่งที่เป็นสิริมงคลให้กำลังจิตกำลังใจในตัวเองให้พรตัวเองนะคะเดี๋ยวสิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้ตัวท่านเองเนี่ยมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมรวยแล้วก็รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะชาวลัคนาราศีมีนนะคะ สำหรับท่านใดที่ในเดือนที่ผ่านมาเงินทองยังคงติดขัดอยู่นะคะในเดือนตุลาคมนี้ให้มีการวางแผนนะคะในเดือนตุลาคมนี้ให้มีการดูแลในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดค่ะนะให้ดูแลในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยอย่างละเอียดนะคะท่านผู้ชมนะเห็นไหมโอ้โห มารับชมกันต่อค่ะนะว่าไพ่บอกอะไรอีกนะคะ ไพ่พรหมยานของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกเนี่ยเขาศักดิ์สิทธิ์นะคะ แม่นมากเลยแล้วก็มีอายุอานาม23ปีเต็มแล้วท่านผู้ชม นะ โอ้โหนี่พญาสุครีพ ตัวท่านผู้ชมเองได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลในครอบครัวดีมากๆค่ะโดยเฉพาะคุณแม่นะคะ ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทเพื่อนแท้นะ อบอุ่นมากเห็นไพ่แล้วรู้เลยว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่โดดเดี่ยวไม่โฮมอโรนแน่นอนชาวลัคนาราศีมีน นะคะเห็นไหมดีมากๆเลย ตัวท่านเองในช่วงเดือนตุลาคมนี้มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่จากญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทมิตรสหายค่ะทำสิ่งใดแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะไม่ต้องฉายเดียวนะเห็นไหมดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวค่ะ มารับชมกันต่อนะคะโอ้โห ไหนดูซิไพ่บอกอะไร ได้องค์ของเบ้งนะคะ จูกัดเหลียง นะบุคคลต่างๆที่อยู่ในวงสังคมนะ จริงจังจริงใจกับคุณ นะคะบุคคลต่างๆเนี่ยที่อยู่ในวงสังคมมีความจริงจังจริงใจกับคุณคอยให้การผลักดันคอยให้การสนับสนุนคุณค่ะ แล้วเขารู้สึกว่ามีความเชื่อมั่นเชื่อถือในตัวคุณสูงมากๆนะดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนอย่าลืมนะอย่าไปยึดติดกับเรื่องราวแย่ๆในอดีตเด็ดขาดนะ ชีวิตเป็นของเราค่ะ ต่อมานะเรามาดูอีกว่าไพ่พรหมยานบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมีนนะคะนี่ดูซิโอ้โห ได้ไพ่แล้วนะคะ องค์พระวิษณุกรรม หากชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยมีเรื่องราวใหม่ๆเรื่องราวดีๆที่ต้องการสรรสร้างและลงมือทำให้หาสมุดบันทึกมาสักหนึ่งเล่มนะคะแล้ว list รายการเขียนรายการเรื่องราวดีๆไปเลยในสมุดบันทึกค่ะ นะเป็นการตั้งเป้าในเรื่องราวที่ตัวชาวราศีมีนเนี่ยมีความปรารถนาแรงกล้าที่ต้องการสรรสร้างและลงมือทำในสิ่งนั้นน่ะให้เขียนลงไปในสมุดบันทึกค่ะนะ list ตั้งแต่ข้อ A จนถึงข้อ Z เลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมนะ และตัวท่านเองก็สามารถนำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับครูโค้ชครูบาอาจารย์ ผู้ซึ่งมีความรู้ในเรื่องนั้นนะคะนะไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพื่อพัฒนาทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถของตัวท่านค่ะ แล้วมาสร้างในสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนต้องการสรรสร้างและลงมือทำเนี่ยให้เกิดขึ้น ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะคะท่านผู้ชมนะเมื่อเขาประสบความสำเร็จแล้วพอท่านมีการทดลองใช้แล้วพิสูจน์แล้วใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงนะคะให้แบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะนะเห็นไหมโอ้โหโอกาสประสบความสำเร็จมี โอกาสเป็นรูปธรรมในสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยปรารถนาเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆค่ะนะคะนะโอ้ดวงดีมากๆเลยทีเดียว นะ อย่าลืมนะท่านผู้ชมตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยอย่าไปยึดติดกับเรื่องราวความล้มเหลวในอดีตนะคะนะอย่าไปสนใจเรื่องราวที่ไม่แฮปปี้นะคะให้ตัดออกไปจากชีวิตค่ะนะ มาค่ะมารับชมกันต่อโอ้โหนี่ดูซิ ได้พระพรหมฤาษีท่านผู้ชมใบเนี้ยนะเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะมาก นะเป็นผู้ที่อยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็นอะไรเยอะเห็นไหมคะดังนั้น ตัวท่านเองพอต้องมาเจอในเรื่องราวที่เป็นความท้าทายในชีวิตเนี่ยที่เป็นเรื่องราวที่เป็นความสลับซับซ้อนเนี่ยตัวท่านเองสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีทำจิตใจให้มีความผ่องแผ้วทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจอิ่มเอมใจได้ดีมากๆนะคะจึงทำให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆเนี่ยไปได้อย่างง่ายดายค่ะนะได้พระพรหมฤาษีมาเนี่ยนะดีมากเลยบวกกับประสบการณ์ชีวิตดีๆของตัวท่านค่ะนะโอ้ไพ่สวยงามมากเลยนะคะ ต่อมาค่ะ มารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกบอกอะไรนะคะเดี๋ยวอาจารย์เบย์เลือกไพ่ออกมาอีกหนึ่งใบค่ะ โอ้โห ผีเสื้อกับ พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรนะคะ ใบนี้เขาบอกว่าความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะคะท่านใดก็ตามที่อยู่บ้านเดียวกันแล้วไม่ค่อยคุยกันเนี่ยนะฮะให้หาโอกาสพิเศษหาโอกาสดีๆค่ะ พาคู่พาคนรักคนพิเศษของท่านเนี่ยไปรับประทานอาหารนอกบ้านไปเซอร์ไพรส์นะคะไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวน้ำตกเที่ยวภูเขาไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5เลยนะสำหรับท่านใดที่เป็นแฟนกันมานานแล้วแล้วยังไม่ได้แต่งเนี่ยช่วงนี้ก็ยิ่งจะต้องนะคะแสดงความชัดเจนแสดงความรักนะแสดงความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคู่ของท่านเนี่ยให้มากเป็นพิเศษนะคะสำหรับท่านที่ใดที่ยังไม่มีใครเลยนะคะในเดือนตุลาคมนี้ต้องรอไปก่อนนะ และสำหรับท่านที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวเองมี partner มีหุ้นส่วนนะคะหุ้นส่วนเนี่ยนะเหมือนกับรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เช่นรอโปรเจกต์ใหม่ หรือรอในด้านขวัญและกำลังใจ จากตัวท่านนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยท่านอาจจะพา partner และหุ้นส่วนของท่านเนี่ยไปสัมมนาต่างจังหวัด ไปรับประทานอาหารร่วมกันทานอาหารร่วมกันนะเป็นต้นนะแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันพูดคุยกันให้มากขึ้นนั่นเองนะคะท่านผู้ชมนะ ต่อมาค่ะมารับชมกันต่อว่าไพ่บอกอะไรนะคะโอ้โหนี่ดูซิ พลังงานของครูบาอาจารย์เยอะมาก ในด้านของสุขภาพพลานามัยของชาวราศีมีนตัวท่านเองต้องระมัดระวังในด้านของการวิงเวียนศีรษะให้เยอะๆนะคะช่วงนี้ก้มก็เวียนศีรษะเงยก็เวียนศีรษะบางท่านนั่งนานพอลุกขึ้นมาเวียนศีรษะเฉยเลยนะคะดังนั้นเนี่ยให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยออกกำลังกายระมัดระวังในด้านของภูมิแพ้ระมัดระวังเรื่องฟ้าฝนด้วยค่ะช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมนะ ต่อมาค่ะมารับชมกันต่อนะ นี่ดูซิไพ่บอกอะไร นะคะได้ไพ่แล้วนะคะ พระอสุรินราหูโอ้โห บ้านของท่านใดคะหิ้งพระหิ้งเจ้ามีฝุ่นไหมคอยดูนะจัดหิ้งพระหิ้งเจ้าให้ดีดอกไม้ดอกไม้สดอะท่านผู้ชมเวลาเราขึ้นหิ้งกันนะคะเราควรก่อนถึงวันพระนะคะ ก่อนถึงวันพระเนี่ย นำไปล้างนำแจกันเนี่ยไปล้าง แล้ว พอถึงวันพระนำดอกไม้มาใส่ นะ บูชาพระประมาณสัก3 วัน หลังจากนั้นนำดอกไม้สดที่แห้งเนี่ยไปทิ้ง นะคว่ำแจกันไว้พอถึงวันพระใหม่ ใส่ดอกไม้สดใหม่ ต้องทำแบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาดอกไม้แห้งอ่ะดอกไม้สดที่แห้งอ่ะทำให้เงินทองเนี่ยเหือดแห้งไปด้วย นะคะและจัดฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของท่านให้ดีสิ่งใดที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยจำหน่ายใจแจกนะคะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้รกไว้อย่างนั้นนะคะกีดขวางการเดินทางของการเงินค่ะ นะ อ่ะต่อมาท่านผู้ชมมาดูต่อค่ะ ดูซิว่าหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างโอ้โหดีมากเลย นี่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยตัวท่านเป็นคนเก่งเป็นผู้ที่มีความสามารถไง นะเป็นผู้ที่มีความสามารถเห็นไหมทำสิ่งใดก็มีผู้ให้ มีผู้คนเนี่ยคอยให้การผลักดันให้การสนับสนุนเห็นไหมคะ นะดีมากเลยอ่ะ ไปดวงดีมากเลย ลูกน้องลูกหาก็ดีน่ารักไม่ดื้อไม่รั้น นะดีมาก หน้าที่การงานอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ ดีมากเลยได้พระแม่ปารวตีอ่ะเรื่องหน้าที่การงานอยู่ในช่วงขาขึ้นมีการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งโอ้โหสุดยอดสำหรับท่านใดที่ตกงานอยู่มีเกณฑ์การได้งานใหม่นะคะ มาค่ะมารับชมกันต่อนะคะดูซิว่ามีโชคลาภไหมคะชาวลัคนาราศีมีน โอ้โหนี่หากตัวท่านต้องการโชคลาภทำใจเบาๆทำใจสบายๆบางทีความวิตกกังวลใจความปรารถนาที่มันหรือความต้องการความอยากอ่ะมันอยากมากจนเกินไป โชคลาภเขาก็ไม่มา <laughs> ดังนั้นเนี่ยต้องทำใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจทำใจสบายๆชิวๆเอาไว้แล้วคอยอวยพรตัวเองทุกวัน ว่าตัวท่านเองเป็นคนที่มีความโชคดีเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยเวลาไปซื้อลอตเตอรี่นะก่อนดึงลอตเตอรี่เอามือเนี่ยไปวางบนลอตเตอรี่ เลขที่ตัวท่านชอบก่อน อธิษฐานในใจเลยว่าเนี่ยเป็นของฉันแน่นอนรางวัลนี้ฉันได้แน่นอนรางวัลที่1เนี่ย30 ล้าน60 ล้าน100 ล้าน1,000 ล้านเนี่ยเป็นของฉันแน่นอน นะคะท่องไว้แบบนั้นนะคะ แล้วถูกมีโอกาสถูก ท่านผู้ชมคะอันนี้คือยูนาไคค่ะเทพีแห่งโชคลาภนะคะหินถูกหวย อาจารย์บีได้มาจากร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาค่ะร้านสโตนบิลิเวอร์นาคนิวาส21ลาดพร้าว71ค่ะนะโอ้โหนี่เย็นมากเลย นะเขามีฉายาว่าเทพีแห่งโชคลาภ เย็นมากเลยค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมมารับชมกันต่อนะ ว่าไพ่ใบที่12เนี่ยเขาต้องการบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมีน ได้ไพ่แล้วนะคะอุ้ยคุณพระช่วยนี่ ไพ่ประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนพอดีเลยโอ้โห นี่เห็นไหม ดวงดีมากเลยเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยบุญดีมากมีบุญภาวาสนาส่ง อยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็ได้รับความรักใคร่ความเมตตาปราณีจากผู้หลักผู้ใหญ่จากบุคคลใกล้ชิดจากคนที่พบเห็นมีโชคมีลาภนะชาวลัคนาราศีมีน โอ้โหดีมากๆเลยดูสิเนี่ย นะ ไม่ว่าท่านจะดำเนินธุรกิจใดๆก็ตามบนโลกใบนี้นะคะโอกาสประสบความสำเร็จสูงได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลเนี่ยทุกฝ่ายเลยทีเดียวอย่าลืมนะคะอย่าลังเลอย่าสงสัยอย่าไปยึดติดอยู่กับอดีตนะคะท่านผู้ชมนะ กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิม และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะเข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์ฮ่องกง Korea จีนรัสเซีย ลาว กัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุข มั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ